ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขอบสนาม Man of the Day รายการที่จะนำเอาสถิติ เอาตัวเลขของนักเตะที่ฟอร์มแจ่ม ฟอร์มโดดเด่นในศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมา มากางให้ทุกคนดูครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมพีขอบสนาม เมื่อคืนครับ คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างอิตาลีกับสเปนก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และหนึ่งคนที่เราอยากจะหยิบมาพูดถึงวันนี้ เขาคนนั้นก็คือเฟเดริโก เคียซ่านั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทัพอัซซูรี่ทุกคนเลยที่สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จ จากการเอาชนะทีมชาติสเปนได้ในการดวลจุดโทษ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดุเดือดสูสีแล้วก็มันสุดๆเลยครับ ต้องชื่นชมนะครับ อิตาลีเองก็พยายามเล่นเกมรับอย่างมีวินัย ในขณะที่สเปนเองก็วิ่งไล่ pressing ไม่มีหมดจริงๆ เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เต็มไปด้วยแท็กติก เต็มไปด้วยคุณภาพ และก็สู้กันตาต่อตาจริงๆครับสำหรับกุนซือทั้งสองฝั่งอย่างลุยส์เอนริเก้และโรเบโตมันชินีแต่พอเกมมันยืดเยื้อไปจนถึงการดวลจุดโทษครับดูเหมือนว่าสเปนเนี่ยจะไม่มีดวงในการดวลจุดโทษสักเท่าไหร่เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ยิงประตูตีเสมอให้ทีมปลุกความหวังขึ้นมาให้กับทีมอย่างอัลบาโรโมราตากลับกลายเป็นผู้ที่ยิงจุดโทษพลาด และก็เป็นทัพอิตาลีที่เอาชนะได้สำเร็จ ส่วนในรายของเคียซ่าครับก็เล่นได้ยอดเยี่ยม อาจจะไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นที่สุด แต่ก็มีส่วนสำคัญด้วยการยิง 1 ประตูครับ เราลองไปดูสถิติตัวเลขของเคียซ่ากันหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเคียซ่าครับเขาจ่ายบอลแม่นยำ 76%สร้างสรรค์โอกาสสำคัญเนี่ย1ครั้งครับเอาชนะการดวลกลางอากาศ 1 ครั้ง หาโอกาสยิงได้ 2 ครั้ง ตรงกรอบ 2 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น 1 ประตูครับตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าทัพอิตาลีเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นเกมรับแล้วรอจังหวะสวนกลับซะมากกว่าเอาจริงๆทัพอาซูรี่นี่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เล่นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับผู้นำในเกมรับหรือจอร์จินโญ่เองก็เล่นได้ดีเช่นกัน แต่ว่าเราขอเลือกมาเป็นเฟเดริโก เคียซ่าผู้ยิงประตูสำคัญให้กับทัพอิตาลีเป็น Man of the Day ของศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมาครับผมถามเพื่อนๆหน่อยดีกว่าครับว่าคิดเห็นยังไงกับทัพอิตาลีคิดว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จไหมคู่ชิงที่จะเข้ามาเจอกับอิตาลีจะเป็นอังกฤษหรือว่าเดนมาร์กลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับและขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเครื่องดื่มตาช้างครับ ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้าง คอเดียวกันถึงขอบสนามครับอ้าวชนกันหน่อยครับและนี่ครับคือทั้งหมดของขอบสนาม Man of the Day ในวันนี้ และขอบสนาม Man of the Day ตอนหน้าจะเป็นใคร จะเป็นนักเตะจากทีมชาติไหน จะเป็นเดนมาร์กหรืออังกฤษรอติดตามกันได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมพีขอบสนามต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม